สวัสดีจ้ะเพื่อนๆ หลังจากที่ยายซื้อผลไม้ที่รถผลไม้มาแล้วนะ นี่ยายก็เอามา ล้างจะล้างแช่น้ำเกลือ น้ำส้มสายชูเนาะแช่ไว้สักพักนึง เพราะว่าลูกสาวบอกอย่างนั้นเนาะยายก็ไม่ได้ศึกษามาหรอก แต่ว่ายายก็ทำตามเนาะ ว่าเพื่อว่าล้างทำความสะอาดฆ่าเชื้อโรคเนาะ ทีนี้ยายก็ เก็บขึ้นมาให้สะเด็ดน้ำใส่ถาดไว้ยายก็กินทีเดียวไม่หมดหรอกจ้ะเพื่อนๆ ก็ใส่ตู้เย็นละจ้ะไว้ให้หลานบ้างตัวเองบ้างกินเรื่อยๆละจ้ะ นะคะ เพื่อนๆรู้ไหมคะ ร้อยห้าสิบบาทได้เยอะมากช่วงนี้ผลไม้ไม่แพงผลไม้ถูกน้องไม่ว่าอะไรทั้งนั้นช่วงนี้เกษตรกรเราเนี่ย จะแย่หน่อยนะ นะคะ ไม่ว่าจะเป็นผักผลไม้ก็ไม่ค่อยแพงนะจ๊ะ ก็ดีตรงที่ว่าเราซื้อกินนี่แหละไม่แพงแต่คนที่ทำเกษตรก็โอ้ไม่ค่อยมีกำไรจ้ะนะคะ นะคะยายให้เพื่อนๆดูจ้ะซื้อผลไม้มาแล้วยายก็มาล้าง แช่น้ำส้มสายชูใส่เกลือบ้างเล็กน้อยแช่ไว้สักพักหนึ่งนี่จ้ะยายก็เอาขึ้นมาให้สะเด็ดน้ำใส่ถาดแล้วยายก็จะเก็บใส่ตู้เย็นกินเรื่อยๆจ้ะกินครั้งเดียวไม่หมดหรอกจ้ะเพื่อนๆ จ้าคลิปนี้ก็แค่นี้แหละจ้ะมีอะไรยายก็ถ่ายเพื่อนๆดูจ้า สวัสดีจ้า